น่ะหลงไหล แต่มันจะมีศาสตร์หนึ่งของคนเขมรคือทุกคนต้องไหว้ครู เธอต้องไปดูวิธีไหว้ครูของคนเขมรนะเขารำนางอัปสราและนางอัปสรามาเข้าจริงๆเลยในกลางเวทีนั้นเลย อาจารย์เห็นยังตกใจในพูดแล้วยังขนลุกเลยเนี่ยยังเขียนบทความเรื่องนี้อยู่ว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงกับการที่พวกนี้เขามาจำแลงเนี่ยเป็นไปได้ยังไง เพราะนางพวกนี้บางคนเขายังไม่ได้ไปเกิด เขายังอยู่กับศิลาจารึกเขายังอยู่กับปราสาทเขายังถูกสาปอยู่ บางอย่างบางที่อย่างเงี้ยนะคะดังนั้นพวกนี้เวลามีคนไป เขาเรียกว่ามีคนไปแต่งตัวแทนเขาเขาก็อยากจะให้รู้ว่าต้องรำแบบไหน ปรากฏว่ามีวิญญาณคนหนึ่งมาเข้าแล้วก็บอกว่ารำแบบนี้ไม่ใช่ไม่ถูกเขาชี้หน้าด่าอาจารย์เลยนะเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งนะต้องสวมแบบนี้ต้องมีระยะตรงนี้ลงมาแล้วต้องรำแล้วต้องยกขาอย่างนี้ต้องยกขาอย่างนั้นโอ้นั่งสอนเฉยเลยอ่ะ แล้วก็พวกอาจารย์ก็นั่งจดเพราะเขารู้ว่าบรมครูน่ะประทับแล้วนะคะดังนั้นการรำนางอัปสราเพื่อรำให้ทุกคนน่ะเกิดความตะลึงกับความงดงามและสวยงามดังนั้นทุกคนจึงต้องมีวิถีในการบูชาบรมครูของตนเองดังนั้นอาจารย์น่ะแต่ละปีอาจารย์จะไปไหว้ครูที่อุบลราชธานี เขาเรียกว่าครูเทพเป็นการแสดงถึงความงามที่ตนเองได้อยู่ได้กินเพราะมันมีอะไรบางอย่างมาช่วยเราอย่างเช่นพระแม่บายศรีอาจารย์จะไปไหว้ที่นั่นเพราะที่นั่นเขาขึ้นบายศรีอาจารย์ก็จะไปไหว้ด้วยการสำนึกบุญคุณว่าเรามีอยู่มีกินและเราได้สร้างเนื้อสร้างตัวได้เพราะครั้งหนึ่งเราเคยเย็บบายศรีเราก็ไปแสดงความเคารพบูชาครูของเราด้วยสุนทรียะ ด้วยการรับรู้สุนทรียภาพด้วยการรับรู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่ดีควรแก่การบูชาควรแก่การนบไหว้ควรแก่การน้อมมาใส่ตัวเองและเราก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมคะว่าทำไมถึงต้องมีบูชาครูนะคะ เป็นลักษณะเดียวกัน ขันติโสรจะเราจะมองเห็นความงามของพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าบอกว่าสองอย่างนี้เป็นความงามอันสูงมีความงามอะไรบ้างทำให้งามมี